คุณคือรักแท้ของเขาหรือไม่ ให้ไพ่เล่าเรื่องจากมุมมองของเขา ไพ่ใบแรกขึ้นมาว่า ฉันเจ็บปวด ความรักครั้งนี้ไม่ง่ายสำหรับเขา เขาอาจเคยเสียคุณไป หรือเคยทำผิดพลาดบางอย่างที่เขายังรู้สึกผิดจนถึงตอนนี้ ความเจ็บปวดนั้นยังค้างคาอยู่ในใจ ใบที่สองขึ้นมาว่า ฉันรักเธอ แม้จะเจ็บปวด แต่ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณยังชัดเจน เขาอาจไม่ได้พูดออกมาตรงๆ แต่หัวใจเขายังเต็มไปด้วยความรัก คุณยังมีความหมายมากในโลกของเขา ใบที่สามขึ้นมาว่า ฉันลังเลใจ เขารักคุณ แต่ก็กลัวจะเจ็บอีก ลังเลว่าจะเดินกลับมาหาคุณดีไหม หรือควรปล่อยให้คุณได้ไปมีความสุขของคุณเอง เขากำลังต่อสู้กับหัวใจของตัวเอง บางครั้งรักแท้ก็ต้องใช้ความกล้า ไม่ใช่แค่หัวใจ และคุณล่ะ ยังรอเขาอยู่ไหม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และพิมพ์อวยพรตัวคุณเองใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูโชคดีที่สุด